เลยพุกเลย
ปลูกกล้วยไข่ครับ คนเขามีโชคเนาะ คนเขามีโชค
ใช่
ไม่ได้โชคง่ายๆเลย
ไม่ใช่เลย นี่วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยเนี่ยฮะ
ฮะ
จูวันที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ย
ฮะ วันนี้วันที่แปด
โอ้ เดี๋ยวจะลืมหมอนัด
นัดมาอะไร
เอ้ายาไง
วันไหนนัดวันไหน
มันสิบ
อ๋อ
นัดเอายา
อ๋อวันเดียวกับจิตเลยมั้ง
อะ
จิตทำไมไหม
เออ
วันเดียวกับจิตแหละ
เออนั่นแหละ
จิตกันนัดวันที่สิบเหมือนกัน
เออ
เขาบอกอยู่
หมด หมดเนี่ยประมาณแปดร้อยกว่าโอ้
ต้นนะ ปลูกไปเท่าไหร่ละถึงครึ่งยัง
เนี่ยหมดเนี่ยสี่ร้อยเนี่ย
อืม
เออ
ครึ่งแล้วดิ
ถ้าถึงถ้าถึงร่องน้ำมาครึ่ง
กล้วยแล้วดีมันทนแรงเนาะ
อืมตอนนี้ต้องรดน้ำมาสิ
นั่นแหละมันทนแรงดี
ใช่
ปลูกง่าย
เนี่ยปลูกเมื่อวานเนี่ยปลูกมา เอามาใหม่สามร้อย เนี่ยเหลืออยู่เนี่ยเพิ่งปลูกที่ครึ่งนึง เพิ่งจะปลูกได้ร้อยห้าสิบเนี่ย
ต้องไปวิ่งเส้นนู่นนะเส้นติดลำไยใช่ไหม
เออเนี่ยนี่ผมวิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละ
มีทางใช่ไหม
อย่างนี้แหละทางที่นอกวิ่งนะ
มันติดท่อไหมล่ะ
ไม่มีหรอก
เหรอ
อืม
อ๋อเดี๋ยวไปตรงกอกล้วยใช่ไหม
เออ
ตรงกอกล้วยนะ
เออเนี่ยริมไผ่เนี่ยวิ่งมาเนี่ย มางวดหน้าเนี่ย
อืม
นี่ต้องคุณหมอ แหมดวงดีแท้เนาะ
เออ
ไอ้ไอ้ว่าไอ้สองใบไม่เอา <laughs> ใบเดียวเฮ้ย
มันไม่มีเงิน
อ๋อเออไม่มีเงิน
อ่ามีเงินแค่นั้นมีเงินแค่ร้อยเดียว
แล้วและไอ้
แล้วไปขอแม่ค้าเขาเขาก็ยังให้เนาะ
เออ เออ
เออนั่นแหละ
คนดวงคนดวงมึงจะดีนะ
อ่า
มันเขมรหรือคนไทยอ่ะ
คนไทย
เหรอ
ลูกจ้างเขาแหละมันไม่อยู่แล้วไปแล้วออกแล้ว
อ๋อ
กลับบ้านแล้ว
เออเออ
คนไทยร้านหมูกระทะน่ะ
เออเออ
ถ้ามันมีเงินมันเอาสองใบเยสนานก็อดเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออนี่มันไม่มีเงินเอาแค่ใบเดียว
อ๋อ
เออ